สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนสมาชิกทุกท่าน วันนี้ผมรองบารมีหลวงปู่ทิมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่ง กด ซับสไครบ์ ให้ผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผมคนนี้ด้วย สวัสดีครับ กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับผมช่อง YouTube รองบารมีหลวงปู่ทิมครับนะ วันนี้ก็มีสาระดีๆมาให้พี่เพื่อนสมาชิกทุกท่านนะครับนะที่รับชมและรับฟังจากช่อง YouTube ผมนะครับนะก็วันนี้ผมเต็มใจเสนอที่จะทำให้หลายๆท่านส่งมาทาง YouTube ผม แล้วก็ทาง ไลน์ ผม แล้วก็ทาง เพจผม แล้วก็ Facebook ผม ก็จะใช้ชื่อเดียวกันเลยก็คือรองบารมีหลวงปู่ทิมนะครับนะผมก็จะสับเปลี่ยนกันไปทำตำหนิบ้างทำเอ่อเรื่องเล่าบ้าง แล้วก็ทำวันนี้ก็เป็นคอนเทนต์ใหม่ที่สมาชิกได้ส่งมาให้ผมล่ำเลียง แล้วก็พระเกจิที่มาร่วมปลุกเสกมีพระองค์ไหนบ้างที่ในปีนั้นนะครับนะผมก็ไปย้อนดูแล้วก็มาทำแล้วก็มีทั้งภาพมีทั้งเสียงผิดพลาดประการใดต้องกราบขออภัยด้วยนะครับนะบางทีสิ่งบางอย่างถึงที่ผมพูดไปก็ไม่ได้ลบละเลืองหรือลบหลู่ครูบาอาจารย์นะครับนะผมก็ทำด้วยความเต็มใจอะไรที่ผมรู้ผมก็ทำให้อะไรที่ผมไม่รู้ผมก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับนะสิ่งที่ผมทำวันนี้ก็อยากเผยแผ่บารมีหลวงพ่อกวยชุตินทโลวัดโฆสิตารามนะครับนะเป็นวัตถุมงคลย้อนยุคยอดนิยมนะครับนะก็ เราไปรับชมกันว่ามีพระเถระหรือพระเกจิองค์ไหนที่มาร่วมปลุกเสกบ้างไปเลยครับ องค์ที่หนึ่งนะครับเป็นพระเกจิอีกองค์หนึ่งที่ ชาวชัยนาทหรือคนตำบล สรรบุรีต้องรู้จักนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อพระ วัดโคกดอกไม้ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่ที่วัดโคกดอกไม้ณตอนนี้นะครับได้มรณภาพลงแล้วนะครับด้วยสิริอายุ เก้าสิบหก ปี เจ็ดสิบหก พรรษานะครับ องค์ที่สองนะครับก็ชาวสรรบุรีจะต้องรู้จักกันมากเลยนะครับก็จะเป็นหลวงพ่อเกาะ วัดท่าสมอ ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสวัดท่าสมอนะครับสิริอายุ ปัจจุบันนะครับก็ เจ็ดสิบห้า ปี หกสิบสี่ พรรษา ท่านได้ร่ำเรียนกับหลวงพ่อกวย มาด้วยทางด้านคงกระพันชาตรี แล้วก็มหาอุดแล้วก็ตะกรุดปืนแตก วิชา หนุมานผู้ที่ไม่มีวันตายนะครับหลายๆท่านจะคงรู้จักกันดีชาวเมืองสันนะครับ ต่อมาองค์ที่สามนะครับนะเป็นเกจิดังอยู่อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับนะทุกคนต้องรู้จักกันดีชาวเสนาก็จะเป็นหลวงพ่อพูนวัดบ้านแพนนะครับนะเป็นดำรงตำแหน่งเจ้าวาดวัดบ้านแพนณตอนนี้ได้มรณภาพลง ด้วยอายุนะครับนะ แปดสิบหก ปี หกสิบหก พรรษานะครับนะเป็นเกจิดังของ อำเภอเสนา ชาวบ้านอยุธยาจะรู้จักกันดีนะครับ องค์ที่สี่นะครับ ก็เป็นหลวงพ่อที่อยู่ อุทัยธานี เป็นเกจิดังของอุทัยธานีเลยนะครับ อีกหนึ่งองค์ ก็จะเป็นหลวงพ่อเสน่ห์ วัดพันศรี นะครับดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่นะครับนะ ปัจจุบันสิริอายุ แปดสิบแปด ปี หกสิบหก พรรษา นะครับ เป็นเกจิดังของชาว อุทัยธานีนะครับ ก็มาถึงองค์ที่ห้าแล้วนะครับ ทุกคนต้องรู้จักกันดีนะครับนะ ก็เป็นเกจิดังของเมืองชาวพิจิตรนะครับนะ ก็คือหลวงพ่อหวัน วัด คลองคูนนะครับนะ ตอนนี้สิริอายุ ได้มรณภาพไปแล้วนะครับนะ แปดสิบห้า ปี ท่านเป็นเกจิดังของชาวพิจิตร ทุกคนต้องกราบไหว้กัน เครื่องรางของขลังของท่านก็ โด่งดังไม่แพ้ใครนะครับนะ หลวงพ่อหวันนะครับ ก็มาถึงเกจิดังอีกหนึ่งองค์นะครับ ที่สืบสานมาสายหลวงพ่อจงเลยนะครับนะ ก็เป็นหลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาส วัดหน้าต่างนอก ปัจจุบันสิริอายุ เจ็ดสิบเจ็ด ปี ห้าสิบ พรรษา สายตรงของหลวงพ่อจงเลยนะครับ ทุกคนรู้จักกันดี เรื่องกระพงพันชาตรีหรือแคล้วคลาดหรือ มหาเสน่ห์ค้าขายนะครับ สายตรงเลยนะครับนะ หลวงพ่อแม้นวัดหน้าต่างนอก ถ้าผมเอ่ยชื่อนี้ไป ทุกคนต้องรู้จักกันดี เป็นเกจิดังของชาวมโนลมหรือจังหวัดชัยนาท คือหลวงพ่อกำจัด วัดป่าสัก ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าอาวาสอยู่วัดป่าสัก ณ ตอนนี้นะครับ ได้มรณภาพลง ด้วย สิริอายุ หกสิบ ปี เป็นพระอีกรูปหนึ่งที่ร่วมปลุกเสกกับหลวงพ่อเกจิดังๆเยอะมาก ทุกคนต้องรู้จักกันเลยก็คือหลวงพ่อกำจัด วัดป่าสัก ท่านมีด้านเมตตา มหาอุด แล้วก็แคล้วคลาดปลอดภัย เรื่องค้าขายดีนักแลเลยนะครับนะ หลวงพ่อกำจัด ท่านใดที่รู้จักกันก็ศรัทธาหลวงพ่อเยอะมาก ชาวจังหวัด ชัยนาทนะครับ ก็มาถึงอีกหนึ่งองค์นะครับนะ ก็เป็นหลวงพ่อบุญลือ วัดธรรมโสรสนะครับนะ คือจังหวัด นครสวรรค์ เป็นเกจิอีกองค์หนึ่งที่ร่วมปลุกเสกของวัตถุมงคลของ หลวงพ่อกวย ก็มาถึงองค์ที่เก้านะครับนะ เป็นเกจิดังที่ทุกคนต้องรู้จักกันดี ชาวจังหวัดนครสวรรค์ หรือจังหวัดต่างๆ ทั่วประเทศของประเทศไทย ไม่รู้จักองค์นี้ไม่ได้ ก็คือหลวงพ่อพัด วัดห้วยด้วนนะครับนะ ดำรง ตำแหน่งเจ้าวาดวัดห้วยด้วน ปัจจุบันอายุหนึ่งร้อยหนึ่งปี นะครับนะเป็นเกจิที่ทุกคนรู้จักกันโด่งดังมาก ร่วมปลุกเสกวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยรุ่นนี้ปีหกหนึ่ง ทุกคนท่านใดที่รู้ หรือศรัทธาบารมีหลวงพ่อพัด หรือบารมีหลวงพ่อกวย ลองมาเก็บวัตถุมงคล ที่หลวงพ่อ มาอธิษฐานจิต รุ่นปีหกหนึ่งนะครับ ของวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยชุตินทโรวัดโฆสิตาราม ตอนนี้ท่านถือว่าเป็นเกจิที่โด่งดังที่สุดในประเทศละ นะครับก็เป็น หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วน จังหวัด นครสวรรค์ ก็มาถึงองค์สุดท้ายนะครับนะพระเกจิที่ร่วมปลุกเสกของวัตถุมงคลของหลวงพ่อกวย ย้อนยุคยอดนิยมหรือวัตถุมงคล ปีหกหนึ่ง บูชาครูนะครับนะก็เป็น วัตถุมงคลที่มีพระเกจิมาร่วมปลุกเสกประมาณสิบองค์ องค์สุดท้ายก็คือหลวงพ่อทุเรียน วัดท่าดินแดง ดำรงตำแหน่งเป็นเจ้าวาด วัดท่าดินแดงณตอนนี้ได้มรณภาพ ลงแล้วนะครับ สิริอายุแปดสิบเจ็ดปี หกสิบหกพรรษา เป็นพระที่โด่งดังของจังหวัด สุโขทัยเลยนะครับนะเป็นชาวสุโขทัยที่มาร่วมปลุกเสกรุ่นนี้ สมาชิกท่านใดนะครับนะที่อยากให้ผม ทำคลิปหรือ วัตถุมงคลของหลวงพ่อกวยปีไหนก็ลองส่งมานะครับนะเดี๋ยวผมจะทำให้ วันนี้ผมลองบารมีทีมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ